เตะเดียวกับผมเลย
มา แยกกันดูกันดิกเดียวแยกกันมันนั่งกัน
เฮ้ยไม่เจอกระดุกกระดิกนะ
มันสั่นกล้องเลย
โอ้เสือบดีเถอะวะป๋า
แบบนี้ดิงดอกมันดี เดียวกับปลาไปสู่มันเลยล่ะ
บ่
เออ
ว่าด่ะ โอ้เราเสือบดีอยู่
1-3ครับ ดองเปิด ยก เอาแก้ไขไม่ข้ามครับ นี่ครับเดือดมากนะครับแต่ก็ครับคู่เล็กๆนะครับเวทเซตนะครับ เอาครับคนไปดีครับ
กูนี่ก็มันเนาะ ออกไปก็ได้ ไอ้ต่อไม่หลายข่อยลองเลยเบิ่ง แต่ลองดีกว่าปาเตีย
2-2ครับ
หมอจักนี่นิ่งเยอะ อย่า แล้วก็ไป3 2 5 3มาลองเลยเด้อ
เอาพี่เลี้ยงหลบนะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงหลบนะพี่เลี้ยง
ขอพื้นที่ให้กล้องนะครับ
ซัก พี่เลี้ยงโอ้โห
เอาดีครับ
เนี่ย เสียบขามันก็จบแล้วตะกว่า
2-3ครับ
เสิร์ฟดีด้วยเหรอ บอกเขาก็เฮ็ดบ่ได้
ล้นมานะครับตีเสมอเป็น3-3ครับ
เนี่ย นี่ลูก นี่คนสวยของ
3-3ครับยิงดอกได้เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟดีหมายเลยพอดอง
อดีตเปิดยกเข้ามา ทางสนาม มีดิดบางบ่อนะครับพื้นดีกว่าคนอื่นนะครับ ทั้ง4คนนะครับ 3-3ครับ ไปครับเสิร์ฟดีครับตรงนี้ครับ ขึ้นนำไป4-3ครับ4-3ครับ เปิดเอาครับไม่ไปครับ เอาเขาเตะ เนี่ย ยังจะเล่นไปทางปากไก่เขาเตะบอลงูเขา นี่ครับกู นี่ครับ3-4ครับ เอาตีเสมอเป็น4-4ครับ
ไอ้ดองมันเสิร์ฟดีกว่าดิ
นี่ครับ แล้วก็เวทเล็กๆนะครับ แต่ร้องกันทั้งสนามนะครับ โอ้โหครับนี่ครับ เอาครับนี่ครับแล้วก็พื้นไม่มีนะครับแต่ร้องกันทั่วสนามนะครับ ครับลองเตะจริงแพ้จริงชนะจริงแน่ครับ4-4ครับ
เออ ไอแล้วเสิร์ฟดีได้ไอ
แปรไม่ข้ามครับ
ตั้งตีหัวแม่ ตั้งตีหัวเลยจัก
5-4ครับ ครับแปรข้ามหลังแปรกลับหลังครับ ครับไปครับ
โอ้สู้บ่วะ
ครับไปไหนครับลูกนี้ครับ มังกรมังกร มังกร มังกร แต่ก็ให้ยืนเบื้องทั้งขางมันบ่เห็นบ่
มันบักคักมันบักคัก
แปลกอยู่ ย่างไปใส่ไม่ได้เลยจะมาหยุดอยู่กลางเนี่ย
เอาแค่ขามไปอ่ะ
ดี นิ่งชิบหายเลยดี
นี่ครับ ทั้งสนามครับมีเดียดบางบ่อนะครับพื้นดีกว่าคนอื่นนะครับ
นิ่งพร้อม หมอเตะบอลตลอดเนาะกำลังบ่มีเบิดเลย
6-4ครับ เอามาซื้อยังไงก่อนมึง
ซื้อไอ
ซื้อไอ เอาครับดิด
เอ้ยซื้อเบียร์เอ้ยซื้อไอซื้อไอ
เอาครับนี่ครับนี่ครับทำอะไรก็ดีนะครับเด็ดบางบ่อครับ นี่ครับ
หมอไปเตะตลอดเลย
ก็เวทแซดนะครับ
สองต่อสองต่อเร็ว
เวทนี้คือเวทแซดเลยนะครับพื้นไม่มีนะครับ
หมอซ้อมเสิร์ฟซ้อมหยังเตะกับผมอยู่เนาะ
นะครับ นี่ครับ ยกมือใส่กัน ทั้งสนามนะครับ ก็เวทนี้ครับ4-7ครับ
น่าเสิร์ฟเลยลูกเสิร์ฟ
เอาครับจากทางเท้าครับล้นมาครับ เอาโมงครับ เอาฟาวครับจากครับ
ลูกเสิร์ฟดีเลย
ติดตะกร้อไหม
โย่ไปเจอก็เสียเงินมาเสียกันครับเนี่ย
นะครับไหวหรือเปล่าครับจักรครับ
โอ้ คืออ่อนแอแหลงเนี่ยเนาะ
7-4ครับ ยกไปล้นไปครับ
แม่นไดล่ะบอก
เอาอยู่ครับเอาครับแปรกินครับ เอาแปรลงครับตรงนี้ครับ
ไม่ได้ดิ้งดองนะ
ลงจัดหนักเลยครับ
บ่ฮะแม่น
นะครับ
ลงลง
ไทยประกันยังไม่มีผลนะครับ
ตะกร้อลงตะกร้อลง ตะกร้อลงตะกร้อลง
นะครับอันนี้แก้ไขมาครับ
ว่าเดียวโอ้ย2-2-1เลยตัวนี้
ต่อ 2-1เลยต่อรถ
เอาครับ อยากไม่ไหวนะครับต้องปล่อยดิ้งดอง เล่นคนเดียวนะครับ
โล ปาตี
นะครับสองก็ยังลำบากเลยครับเหลืออยู่คนเดียวครับ แปรข้ามไปครับนี่ครับ
มาดีดเกี่ยวหลังเข่าเลยเติง
กินเลยครับ มองไม่ข้ามครับ
ของแท้เลย
นะครับเหลือคนเดียวนะครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับนักสู้ครับ อ้าวนี่ครับ
ปาตี ปาตีปาดปาตีแม่ว่าได้เกมแม่ขึ้นมานั่งผากเสียอยู่นี่แม่
นี่ครับตะกร้อเวทเล็กๆนะครับ ฝั่งนั้นเจ็บไปหนึ่งคนนะครับออกนอกสนามไปแล้วนะครับฝั่งนี้ครับ เหลือดิ้งดองคนเดียวนะครับที่ลุยคนเดียวครับเอาครับเนี่ยไปครับ
5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ
8-5 ครับ
5 ต่อ 5 ต่อ
นะครับแปรกินครับดิ้งดองครับ โอ้ครับถ้าคนเดียวพลิกชนะมานี่ครับโอ้โหครับว้าวุ่นเลยนะครับ
อย่าได้หาหนึ่งได้5-10 5-8
เอาใส่ก่อน
5-8
ตามหลังอยู่3แต้มนะครับดิ้งดองครับ
สูสีเด้อย่าเด้อย่าเด้
5-8ครับ
มันหาตัว8ถึงว่าหาตัว10สิดอก
นี่ครับลูกเสิร์ฟครับเอาครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับไล่มาเป็น6-8นะครับ ก็ เวทนี้นะครับไม่มีเวทนะครับ นี่ครับ6-8ครับเสิร์ฟไปครับนี่ครับ เอาดิบยก เอาครับอยู่ครับดิ้งดอง โอ้ไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ
ครับไปดองสนานี่ไปเอกเลยเลย ไปดอง ไปดอง
นาซาน
แล้วอย่าเสียบบอมแล้วยายเนี่ย
ขออย่าให้ฝนมาถึงไทยประกันเลยครับแต่ทางนี้ก็เริ่มลมมาแล้วครับ
2-1สับตะกร้อ จัก
เอาครับ ไทยประกันยังไม่มีฝนนะครับแต่เป็นลมมา เอาครับไล่เบียดมาเป็น7-8แล้วครับเอาครับฝั่งคนเดียวครับ
สวนตูมเดียวมาเลย สวนมาเลย
เก้เจ้าอย่าขยับบ่อยนะไหมล่ะ เก้
โอ้เสียดายรอง 4-1ได้ป่ะ
ครับ เอาแปรข้ามมาครับแปรกินหรือเปล่าครับดิ้งดองแปรกินครับ โอ้ลงโอ้โหครับกรรมการชี้ออกครับ
เสียดายรอง 4-1ได้ป่ะ
นี่ครับนักสู้นะครับเหลือคนเดียวก็สู้นะครับฝั่งนี้
แต้มตัวใด
86
87เอาครับยอดครับไม่ข้ามครับ
87 บ่ปะ เท่าไหร่ปะตี
3 ต่อ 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 3 ต่อ
9-7ครับ เอาครับแพ้ข้ามครับ
ห้าลองห้าลอง
เอายกครับ เอาเตะสันเอาครับยอดเอาแปรกินครับ
มันเป็นแน่น่ะมันเป็นแน่น่ะ
แปรครับ หยิบแปรข้ามมาครับ
โอ้ยออกแค่ตัว
เอาครับลูกไปครับลูกนี้ครับโอ้โหครับเอาครับฝั่งนู้น เอาครับอยู่ครับ
มันเป็นแน่มันเป็นแน่
เอาครับ แปรข้ามไม่ข้ามครับ
3 ต่อ 3
ชนะไป10-7นะครับนี่ครับ สนุกสนานนะครับคู่นี้ครับ เหลือคนเดียวครับฝั่งนี้ครับ
3 ต่อ 3 ต่อ
บ่ได้แล้ว
ครับแปรกินครับ
โยกูนึกว่ายิ้มฮัก
ครับขึ้นแท่นเรียบร้อยครับโอ้โหครับนึกว่าจะพลิกชนะครับเหลือคนเดียวครับ
แล้วสู่อีหลีว่ะพี่ดองเลย
เอาครับ สรุปคือไม่รอดนะพี่กี้เจ้าจะขยับบ่อยอะไรไหม
ลายตาท่านผู้ชม
นั่งอยู่จะขยับบ่อย มันสั่นสะเทือนไปเบิดหนึ่ง
บ่รู้ เนอะ สั่น
ดีมากครับ